สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Lenz Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ขนาดเล็กที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ทนทานและขับง่ายเหมาะกับชีวิตคนเมือง แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับมันไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่นี่คือ All New Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก Generation ใหม่ที่ทั้งสวยฉลาดและขับสนุกกว่าเดิม เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดภายใต้แนวคิด Dynamic Precision ซึ่งเน้นเส้นสายที่เฉียบคมและมีพลัง ตัวรถดูเตี้ยและกว้างขึ้นให้ภาพลักษณ์สปอร์ตและมั่นคงกว่ารุ่นก่อน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบลายรังผึ้งสีดำเงา ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนที่เชื่อมต่อเข้ากับโลโก้ Toyota กลางกระจังหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้าดีไซน์ใหม่มีช่องดักลมขนาดใหญ่พร้อมกรอบสีดำด้าน เพิ่มความสปอร์ตและช่วยระบายอากาศได้ดีขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันโค้งรับกับแนวกันชนและกระจังหน้าอย่างพอดี ให้ภาพลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่ต่อเนื่องและโค้งมนอย่างมีจังหวะ เสริมความพลิ้วไหวในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วในรุ่นท็อปไลน์ก้านคู่สีทูโทนดำเงินเพิ่มความสปอร์ตและหรูหรามือจับประตูและกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวถัง เสริมด้วยไฟเลี้ยวเลดที่มุมกระจกด้านข้างด้านท้ายของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อกันตลอดแนว ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย ฝาท้ายดีไซน์เรียบแต่มีมิติกันชนหลังตกแต่งด้วยดิฟฟิวเซอร์สีดำด้าน เพิ่มความสปอร์ตโดยรวมอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โตโยต้าได้ออกแบบห้องโดยสารของ Yaris สองพันยี่สิบหก ใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Smart Comfort Cabin ที่เน้นความหรูหราทันสมัยและใช้งานง่ายวัสดุภายในถูกยกระดับขึ้นชัดเจน พื้นผิวคอนโซลหน้าใช้วัสดุ soft touch และตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมบางๆให้ความรู้สึกเรียบหรู พวงมาลัยทรงใหม่แบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง เดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศในตัว แผงคอนโซลกลางดีไซน์ลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอตอบสนองรวดเร็วและมีอินเทอร์เฟซใหม่ใช้งานง่าย จอมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบ Full Digital ขนาด เก้า นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางการใช้พลังงานและโหมดการขับขี่ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมจอแสดงผลดิจิทัล ช่องแอร์ทรงกลมดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียมและเรียบหรูในสไตล์ยุโรป ห้องโดยสารตอนหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน สามสิบห้า มิลลิเมตรทั้งในส่วนของพื้นที่ขาและศีรษะ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีเพิ่มบรรยากาศในยามค่ำคืนพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบ ลิตรทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกมากขึ้น มาดูกันที่ด้านสมรรถนะ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดรุ่นใหม่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Dynamic Force ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบรุ่นใหม่ ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า และแรงบิดรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ อี ซี วี ที รุ่นใหม่ที่ทำงานได้เรียบเนียนและประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยี Hybrid System ไอ ไอ ที่ให้การตอบสนองที่ฉับไวกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์และช่วยให้การขับขี่ราบรื่นทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยเฉลี่ยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากที่สุดในคลาสเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรก ช่วงล่างของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ Torsion Beam ด้านหลังที่ปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม พวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นใหม่ อี พี เอส ตอบสนองแม่นยำและเบาในความเร็วต่ำ เหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ยังคงมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ครบชุดระยะเบรกสั้นลงกว่ารุ่นก่อนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้มั่นใจมากขึ้นในทุกการขับขี่ เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยการเพิ่มฉนวนกันเสียงในหอลายจุด รวมถึงกระจกกันเสียงแบบ Acoustic Glass ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยกระดับเทคโนโลยีช่วยขับให้ล้ำหน้าและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบสำคัญประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Departure Alert and Lane Crossing Assist ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน Pedestrian and Cyclist Detection นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลัง Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมอง สาม ดี และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Auto Parking Assist ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ เมื่อได้ลองขับจริง Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเบาและคล่องตัวเหมือนเดิม แต่มีพลังมากขึ้นจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่เข้ามาช่วยในช่วงออกตัวและเร่งแซง เสียงเครื่องยนต์เงียบและการเปลี่ยนโหมดจากไฟฟ้าเป็นน้ำมันทำได้แนบเนียนจนแทบไม่รู้สึก อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่ วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดนี้ ในขณะเดียวกันระบบช่วงล่างที่ปรับใหม่ช่วยให้รถนิ่งและมั่นคงบนความเร็วสูง การเข้าโค้งมีความมั่นใจมากขึ้น และยังเก็บแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลรู้สึกสบายกว่าเดิมอย่างชัดเจน ในส่วนของราคาจำหน่าย Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย โดยมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นกลาง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นสมาร์ท และรุ่นท็อปสุดไฮบริดพรีเมียมราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ให้มา โดยรวมแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่เหนือความคาดหมาย ทั้งในด้านดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัย ภายในที่หรูหราและกว้างขวางสมรรถนะที่แรงขึ้นแต่ประหยัดกว่าเดิม และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน นี่คือรถที่เหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่า ความปลอดภัยและสไตล์ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถขนาดเล็กที่ขับง่าย ดูดีประหยัดน้ำมันและให้เทคโนโลยีระดับรถหรู Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปีนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Lenz Pro เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ